สวัสดีจ้านักเรียนสำหรับวันนี้ก็เป็นการสรุปความรู้เกี่ยวกับการเขียนเรียงความเหมือนเดิมนะคะเเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูนะคะเสร็จแล้วมีการบ้านอยู่ท้ายคลิปนี้ นะคะการบ้านนี้ทำตอนไหนนะทำตอนวันเสาร์และอาทิตย์ในการสอนชดเชยนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมอบหมายตอนท้ายคลิปนี้แล้วก็ให้นักเรียนไปทำเสาร์กับอาทิตย์นะวันนั้นเสาร์อาทิตย์คุณครูไม่ได้เข้า นะคะนักเรียนก็ไปดูได้เลย นะคะอาจจะมีหนึ่งทับห้านะคะที่คุณครูเดี๋ยวเข้าไปสอนนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ทำเพราะว่าหนึ่งทับห้ารู้สึกจะเรียนไม่ทันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะสรุปเอาเอา เอาเอ่อ คลิปนี้แหละนะคะให้ดูแล้วก็สำหรับหนึ่งทับห้านะคะคลิปนี้ดูวันเสาร์แล้วก็ทำวันอาทิตย์ส่วนหนึ่งทับสามคลิปนี้ก็ดูวันศุกร์นะคะแล้วก็ทำเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะสองวันที่เป็นชดเชยคุณครูให้เขียนเรียงความส่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเรียงความที่ส่งจะต้องเป็นแบบไหนอ่ะดูการเขียนเรียงความการเขียนเรียงความคืออะไรดูกันนะคะเรียงความนะคะเขาบอกว่าถัปปนีถัปปนีก็คือผู้ผู้นักเขียนหรือเป็นคนที่เป็นนักวิชาการนะคะกล่าวว่าเรียงความเป็นเรื่องราวเป็นประสบการณ์เป็น ความรู้ความรู้สึกนึกคิดนะคะของผู้แต่งผู้เขียน นะคะโดยมีการมีการแบบ เขียนขึ้นมาจากประสบการณ์จากประสบการณ์จากเรื่องที่เขาแบบได้รู้มานะได้ทราบมานะเป็นแนวคิดก็ได้ โดยนะคะคนที่จะแต่ง เรียงความได้นะคะก็ต้องมีเขาบอกว่าจะต้องคิดโครงเรื่อง ให้สอดคล้องกับเรื่อง นะคะหรือชื่อเรื่องที่แต่งคำว่าโครงเรื่องหมายความว่าสมมุตินักเรียนจะทำเรื่องเอ่อ การปลูก ดอกไม้นะเพราะนั้นโครงเรื่องนักเรียนก็ต้องเลือกก่อนว่า ดอกไม้ที่นำจะมาเราจะนำมาปลูกคืออะไรใช่ไหมคะหรือดอกไม้ที่มันสามารถ ปลูกง่ายปลูกยากอะไรเงี้ยเป็นความรู้หมดโครงเรื่องแล้วก็ลักษณะของการปลูกเป็นยังไงแล้วสุดท้ายการบำรุงรักษาเป็นยังไงนะคะอันนี้มันถึงจะอยู่ในเรื่องของการปลูกดอกไม้นะเป็นโครงเรื่องนะคะแล้วก็ชื่อเรื่องที่มันสอดคล้องไป นะคะเพราะนั้นนะคะ คนที่จะเขียนเรียงความได้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องพึงระวังคือการใช้ถ้อยคำและสำนวนนะคะที่มันเขาเรียกว่าที่มันสลัดสลวยหน่อยไม่ใช้คำหยาบคายนะรู้จักเลือกคำที่มันเหมาะสมกับกับ กับเรื่องที่เราที่เรากำลังกำลังเขียนขึ้น นะคะต่อมานะคะเราจะมาดูขั้นแรกก่อนนะคะส่วนประกอบของเรียงความนะคะประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันสามส่วนนี้นะคะก็คือคำนำ เนื้อเรื่องและสรุปนะเวลาครูตรวจงานนะคะเวลาครูอ่านเรียงความเราครูจะถือว่าเรียงความที่หนึ่ง ย่อหน้าที่หนึ่งคือย่อหน้าคำนำ นะคะย่อหน้าที่สองจะต้องเป็นย่อหน้าเนื้อเรื่อง ครูถือว่านะคะเวลาครูอ่านนะคะและย่อหน้าสุดท้ายครูจะถือว่าเป็นย่อหน้าสรุป ถามว่าทำไมคุณครูไม่บอกว่าทำไมย่อหน้าที่สามไม่เป็นสรุปล่ะลูก นะคะทำไมคุณครูไม่พูดแบบนั้นอ่ะเพราะอะไรคะเพราะ ในข้อสอบนะคะบางบางบางปีเขาจะถามว่า เรียงความที่ดีมีกี่ย่อหน้านะคะนักเรียนตอบว่าไง สอง สาม สี่ นะหรืออย่างน้อยสามย่อหน้าคะ โอเคคำตอบก็คืออย่างน้อยสามย่อหน้านั่นหมายความว่าเรียงความที่ดีนะคะจะมีสามย่อหน้าก็ได้หรือจะมีมากกว่าก็ได้ นะโดยในส่วนที่เราจะเขียนเพิ่มในย่อหน้านั้นก็คือ ย่อหน้าของเนื้อเรื่องเท่านั้น ย่อหน้าคำนำกับย่อหน้าสรุปนะคะให้เขียนแค่อย่างละหนึ่ง นะคะนั่นหมายความว่าเวลาเราเขียนคำนำไปแล้วนะคะคำนำคือการกล่าวนำเกริ่นนำนี้มีคำถามมีสุภาษิตก็ได้หรือมีการทิ้งคำถามไว้ก่อนหรือให้ติดตามแล้วก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องที่หนึ่งอาจจะเขียนทั้งหมดที่นักเรียนวางโครงเรื่องไว้ แต่เผอิญว่าเรามีเรามีแบบลำดับขั้นต่อมาอาจจะมีเนื้อเรื่องอีกนักเรียนก็เขียนเนื้อเรื่องเดียวกันนะคะอาจจะเป็นวันต่อมาอะไรอย่างนี้หรือลำดับต่อมานะอาจจะเป็นเนื้อหัวเรื่องที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นย่อหน้าที่สองก็ได้ นะคะแล้วพอเขียนเนื้อเรื่องสองย่อหน้าก็กลายเป็นสามแล้วนะคะย่อหน้าที่สี่จึงกลายเป็นสรุป นะสรุปก็คือเอาตั้งแต่คำนำกับสารบัญเอ่อคำนำกับเนื้อเรื่องที่เราที่เราเอ่อเขียนมามันกำลังแตกกระจัดกระจายกันอยู่มาสรุป นะคะสรุปในที่นี้อาจจะเป็นสรุปความรู้ให้อีกทีนึงเป็นข้อคิดคติเตือนใจอะไรก็ว่าไปนะคะเป็นการสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะอาจจะทิ้งเป็นสำนวนสุภาษิตได้ยิ่งดีนะคะเมื่อคนที่แบบเขาเขาแต่งแล้ว ชอบเขียนเรียงความแล้วสามารถแบบ ในระดับที่สูงขึ้นอ่ะสามารถทำได้อ่ะเขาก็เขียนได้นะคะเพราะนั้นส่วนประกอบของของเรียงความจริงๆอ่ะมีคำนำเนื้อเรื่องสรุปแต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีแค่สามย่อหน้านะคะต้องมีอย่างน้อยสามย่อหน้าแต่ไม่ควรจะมากเกินไปคำว่ามากเกินไปหมายความว่านักเรียนจะมี สิบย่อหน้ายี่สิบย่อหน้าก็ไม่ได้นั่นก็เป็นเรียงความที่ไม่ดีนะเพราะนั้นเรียงความที่ดีต้องที่ดีต้องมีย่อหน้าพอเหมาะพอเจาะ นะคะสาม สี่ ห้านี่แหละค่ะพอดีนะคะถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องหรือเอ่อ เรียงความที่มันไม่ได้มีเนื้อหาแบบว่าซับซ้อนมากมายก็ประมาณนี้แหละค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูส่วนแรกคำนำเป็นยังไงเขาบอกว่าคำนำ เป็นการเปิดเรื่องหรือเปิดประเด็นเปิดประเด็น ให้รู้ว่าเราจะเขียนอะไรนะคะ การเขียนนี้นะคะเราจะต้องให้มันเร้าความสนใจนะคะแล้วก็พยายามชักนำผู้อ่านให้สนใจเนื้อเรื่องต่อไปเช่นนะไปเที่ยวที่อยุธยานะคะเป็นประเพณีที่เราที่จะต้องเอ่อ เปลี่ยนชุดเป็นชุดไทยนะคะมาดูว่าพอดิฉันแต่งชุดไทยและนำ นำไปให้ ไป ไปถ่ายรูปคู่กับสถานที่ต่างๆนะเราจะมาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้เป็นเป็นการชักนำหรือว่าเป็นการแบบเร้าว่าท่านผู้ฟังจะฟังต่อไหมอะไรอย่างนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะเปิดเรื่องเกี่ยวว่าไปเที่ยวที่ทะเลนะคะว่าเจออะไรสิ่งที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนใน ท้องทะเลเรามาดูกันค่ะว่านั่นคืออะไรอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เพื่อแบบพยายาม ให้ผู้อ่านติดตามติดตามเนื้อเรื่องเรานะคะต่อไปนะคะเราจะเขียนคำขึ้นต้นได้อย่างไรทำให้มันน่าอ่าน อันดับแรกอาจจะพูดสุภาษิตคำพังเพย นะคะหรือคำคมบทร้อยกรองที่มันเกี่ยวกับกับสถานที่ที่เราไปเที่ยวนะเราจะเขียนเรื่อง แหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องเขียนบางทีอาจจะเขียนคำขวัญของจังหวัดนั้นขึ้นมาก็ได้ โน้มน้าวหรือจูงใจให้คล้อยตามนะสถานที่นั้นอาจจะ เป็นที่พักที่มันสวยสดงดงามและเราอาจจะ โน้มน้าวว่าเออห้องน้ำสวยที่สุดในโลกชักจูงให้อยากไปให้ไปพักไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะต่อมานะคะก็หรืออาจเราอาจจะเขียนประเด็นนั้นเลยเช่นคุณครูให้เขียนเรื่องวันแม่แห่งชาติหรือพระคุณของแม่นักเรียนก็เขียนเลยพระคุณของแม่นั้นยิ่งใหญ่ไม่มีที่เปรียบปรานอะไรว่าไปคือขึ้นเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ขึ้นไปเลยไม่ต้องมีอารัมภบทเยอะแยะนะคะอันนี้ก็ไม่ ไม่น่าเร้าใจนะคะแต่แต่เป็นการแบบให้ความรู้ไปเลยนะคะต่อมาก็อาจจะเริ่มต้นด้วยคำถามก็ได้ นะคะถ้าเกิดเราไปเที่ยวแล้วเรา ไม่ได้นำ ของสิ่งเครื่องใช้หรือไม่ได้ทำสิ่งนี้ไปนักเรียนเพื่อนๆจะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดิฉันมีวิธีแก้อย่างไรอาจจะมีการตั้งคำถามให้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 คล้อยตามนิดนึงอ่ะโอเคต่อไปเนื้อเรื่องนะคะในส่วนของเนื้อเรื่องบอกแล้วว่าจะมีมากกว่าหนึ่งนะคะมากกว่าหนึ่งโดยนะคะเนื้อเรื่องเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการเขียนเรียงความนั่นหมายความว่า สิ่งที่เราจะรู้ว่าเขาเขียน อะไรนะมีมีแบบมีเรื่องราวอะไรอยู่ในนั้นมีข้อเท็จจริงอะไรนั่นคือเนื้อเรื่องนั่นคือสำคัญที่สุด นะเพราะฉะนั้น คนที่เขียนเนื้อ เนื้อเรื่องเรียงความที่จะเขียนนี้นะคะจะต้องนำเสนอความรู้นะคะข้อคิดแล้วก็เขาเรียกว่าข้อเท็จจริงที่เธอได้มาจริงเธอรู้มาจริงหรือเธอไปมีประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็อาจจะสอดแทรกความคิดนะคะความคิดหรือทัศนคติตัวนี้เข้าไป นะคะแต่ก็ไม่ได้ได้สอดแทรกมากจนแบบจน จนดูแบบไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเราจะต้องจัดโครงเรื่องให้เหมาะสมว่าความรู้เสร็จนะความรู้ความคิดนะแล้วก็ทัศนคติต่อมานะคะ แล้วก็ให้เป็นใช้ภาษาแบบทางการนะคะ การเขียนเรียงความเราต้องใช้ภาษาระดับทางการนะคะอ่ะเรามาดูการตั้งจุดประสงค์ของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนอันดับแรกเลยอย่างที่บอกว่านักเรียนต้องให้ข้อเท็จจริง กับคนที่อ่าน ข้อเท็จจริงคือข้อเรื่องจริงที่นักเรียนไปรู้มา ไปสถานที่ไหนก็ให้ข้อเท็จจริง เช่นมันตั้งอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ จังหวัดอะไร แล้วมีลักษณะเป็นอย่างไร ให้ข้อเท็จจริงนะคะ โน้มน้าวใจ ถ้ามันสวยงามก็เชิญชวนให้ไปเที่ยวนะ หรือใครที่ อยากจะให้เพื่อนเชื่อในสิ่งที่นักเรียนไปดูไปเห็นมานักเรียนก็โน้มน้าวให้เพื่อนไปดูให้ได้นะหรือแม้แต่กระทั่งให้ความบันเทิง การให้ความบันเทิงการใช้ถ้อยคำนี้นะคะ พยายามอย่าใช้คำหยาบคายนะคะบอกแล้วว่าเป็นภาษาทางการเพราะนั้น การเขียนให้ความบันเทิงเนี่ย ต้องระวังเรื่องนี้นะคะหรืออาจจะมีการส่งเสริมความรู้และพัฒนาความคิดเรียงความประเภทนี้อาจจะเป็นเรียงความในเรื่องของ เนื้อหาที่ค่อนข้างจะเป็นวิชาการหน่อยนะคะอาจจะส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับวันสุนทรภู่และพัฒนาความคิดต่อยอดว่าท่านสุนทรภู่ เป็นยังไงแล้วอนาคต สมมุติว่าถ้าเรา แต่งได้ แต่งกลอะไรจะเท่าจะคิดต่อยอดสุนทรภู่ยังไงได้ไหมอะไรอย่างนี้หรือนำความคิดของสุนทรภู่ไปปฏิปรับปฏิบัติใช้หรือปรับแนวคิดตัวเองยังไงอย่างนี้เนาะต่อไปในส่วนของส่วนที่สามลูกส่วนที่สามคือส่วนสรุปส่วนสรุปเป็นส่วนที่นะคะ สรุปเนื้อหา ของเรื่องนะคะ ครูบอกแล้วว่าคำนำคือหนึ่งนะคะเนื้อเรื่องคือสองส่วนสรุปเนี้ยนะคะเป็นส่วนที่สามก็จริงแต่อาจจะไม่ใช่ย่อหน้าที่สามเพราะฉะนั้นย่อหน้าสรุปนะควรมีย่อหน้าเดียวคือย่อหน้าสุดท้ายครูเวลาครูอ่านครูจะถือว่าย่อหน้าสุดท้ายเป็นย่อหน้าสรุปซึ่งเป็นการกล่าวเน้นย้ำกล่าวเน้นย้ำลูกเน้นย้ำประเด็นสำคัญของเรื่อง นะคะหรือประมาณสรุปประมาณว่าสรุปความคิดของคำนำกับกับเนื้อเรื่องแล้วมารวมกันที่สรุป นะอาจจะเขียนเป็นคำคมหรือข้อคิดก็ได้ นะคะ สรุปอย่างไร ให้ได้ให้แบบให้จับใจนะสรุปจับใจยังไงอันแรกเลยอาจจะฝากความคิดฝากข้อคิดยังไงนะคะอาจจะใช้ คำว่าเออถ้า ไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งไว้แต่ความทรงจำนะคะอย่าหยิบอย่าทำลายข้าวของหรืออย่าทิ้งขยะอะไรไว้ให้ให้ดูเป็นต่างหน้าอะไรประมาณนี้นะสถานที่ท่องเที่ยวบางสถานที่ก็มีการสามารถเอาของเข้าไปกินได้แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะอันนี้อาจจะฝากข้อคิดหรือสรุปด้วยคำคมนะสุดท้ายแล้วนะคะปลาหมอก็ตายเพราะปากอะไรประมาณนี้นะสรุปสุภาษิตหรืออาจจะแต่งเป็นบทร้อยกรองด้วยก็ได้นะคะหรือการตั้งคำถามให้ผู้ให้ผู้ให้ผู้เอ่อ อ่านเนี่ยคิดตามนะคะว่าถ้าเราไปทำความเดือดร้อนหรือเราเด็ดดอกไม้เนี่ยเวลาเที่ยวสวนดอกไม้เนาะ ไปเด็ดดอกไม้แล้วคนข้างหลังเขาจะได้ดูอะไรเนี่ยทิ้งทวนเป็นคำถามแบบนี้เนาะ นะคะต่อมานะสรุปด้วยการให้คำตอบการให้คำตอบได้นักเรียนจะต้องมีการถามตั้งแต่คำนำนะมีการถามแต่คำนำแล้วสรุปก็มาตอบให้โอเคนะคะ ต่อมานะคะชักชวนให้ปฏิบัติตามเช่นนักเรียนอาจจะไปเที่ยวที่วัดแล้วก็มีการ หมายถึงเป็นข้อปฏิบัติให้ติดตามว่าควรทำอย่างนั้นอย่างนี้เช่นเข้าวัดเข้าโบสถ์ต้องถอดรองเท้าที่ไหนหรือไปห้องน้ำ จะต้อง ปฏิบัติอย่างไรนะคะอะไรประมาณนี้นะคะให้ปฏิบัติตามได้แล้วก็อาจจะเปิดช่องทางให้ผู้คิดนะคะคิดต่อยอดไปนะอันนี้ก็ระดับที่สูงขึ้นเดี๋ยวค่อยไปเรียนนะคะ อ่ะหลักการเขียนเรียงความที่ดี หลักการเขียนเรียงความที่ดีนะคะนักเรียนจะต้องเขียนให้มันตรงคำว่าตรงคืออะไรนักเรียนต้องเขียนให้ครบทั้งสามย่อหน้าแต่ครูไม่ได้บอกนะคะมีข้อสอบบางปีถามว่า เรียงความควรมีกี่ย่อหน้าเนาะเพราะนั้นเรียงความเนี่ยอย่างน้อยสามย่อหน้าก็คือคำนำจะถือว่าคำนำเป็นย่อหน้าแรกนะเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นย่อหน้าที่สองส่วนเนื้อเรื่องจะมีเนื้อเรื่องที่สองเนื้อเรื่องที่สามก็ได้แล้วต่อมาจึงสรุปก็ได้แต่ไม่ควรจะมีเนื้อเรื่องเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องเขียนตามรูปให้ตรงตามรูปแบบ เขียนตรงตามรูปแบบแบบนี้นะคะคุณครูจะถือว่าครูให้คะแนนไปแล้วนะคะในส่วนของรูปแบบตรงต่อมาคะแนนตรงไหนอีกเขียนตรงตามโครงเรื่องที่วางไว้ทุกประเด็น นั่นหมายความว่าครูจะดูว่าโครงเรื่องที่นักเรียนวางเนี่ย นักเรียนเขียนเขียนวกไปวนมาไหมนะถ้าเขียนวกไปวนมาแปลว่านักเรียนไม่ได้เขียนโครงเรื่องไว้นะคะนักเรียนเขียนไปเลยเพราะฉะนั้นต้องวางก่อนนะคะการเขียนเรียงความประเภทหนึ่งที่คุณครูเดี๋ยวเราจะเจอในระดับที่สูงขึ้นคือการเขียนตามลำดับเวลาการไปเที่ยวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปเที่ยวก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องลำดับเวลาตั้งแต่เราไปถึงหรือไปเที่ยวเห็นอะไรบ้างหรือประทับใจอะไรนะในส่วนสุดท้ายเวลาจะกลับถึงจะพูดถึงว่าเออไม่ ไม่ประทับใจในข้อไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเลือกสรรสำนวนโวหารที่เหมาะสมบางคนนะคะอาจจะเขียนเวลาไปเที่ยวทะเลนะแสง แสงพระอาทิตย์นะคะส่องสะท้อนกับน้ำทะเลนะแสงระยิบระยับวาววับทำให้ดูสวยงามตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอะไรเนี้ยใช้โวหารได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่ง การไปหนูไปเที่ยวน้ำตกนะคะน้ำตก เจ็ดชั้นที่วังตะไคร้อะนะประมาณว่า น้ำใสไหลเย็นใสสะอาดนะคะจน ละอองนะฟูฟ่องลอยเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์อะไรประมาณนี้นะคะคำว่าดุจดั่งราวเท่ากับเหมือนนะพวกนี้เป็นโวหารได้หมดเลยนะคะต่อมาเรียงความที่ดีนะคะ ต้องมีเอกภาพคือเอกะหรือเอกก็คือหนึ่งเอกภาพคือเราเรากำลังจะเขียนเรื่องการไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ประทับใจนักเรียนก็ต้องพูดถึงสถานที่ที่ไปเที่ยวที่ประทับใจนะมีสารสาพันสัมพันธภาพคือพูดเกี่ยวกับการไปเที่ยว นะสถานที่ไปเที่ยวนะคะอย่าพูดเรื่องอื่นและสาระของภาพก็คือสาระสำคัญว่านักเรียน ที่นักเรียนเอามาเขียนเนี่ยนักเรียนกำลังจะบอกอะไร นะจะบอกเอ่อในสิ่งที่มันเป็นความรู้กับเพื่อนไหมนะคะ โอเคสุดท้ายนะคะเราก็จะมาดูขั้นตอนในการเขียนเรียงความนะคะอันดับแรกนักเรียนก็กำหนด หัวข้อเรื่องนะคะซึ่งคุณครูกำหนดไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะคะว่าเรื่องอะไร นะคะก็สองก็คือกำหนดขอบเขตนะคะว่านักเรียนจะเขียน จุดมุ่งหมายในการเขียนว่าเขียนในลักษณะในการเชิญชวนให้ไปเที่ยวหรือประทับใจในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็รวบรวม ข้อมูลนะคะเพื่อใช้ในการเขียนสุดท้ายก็เขียนจัดวางตามโครงเรื่องนะคะแล้วก็ลงมือเขียนนะคะอ่ะอันนี้มาถึงการบ้านนะคะการบ้านที่จะให้ทำคือเสาร์อาทิตย์นะคะเป็นการเขียนเรียงความลงในสมุดนะคะหนึ่งหน้ากระดาษนะคะฟังดีๆนะคะหน้ากระดาษหนึ่งหน้ามียี่สิบห้าบรรทัดนะคะอันดับแรกให้นักเรียนเขียน วันนะคะวันที่เดือนพศให้เรียบร้อยบรรทัดต่อมาให้เขียนตัวอักษรเต็มบรรทัดนะคะเขียน เรียงความเรื่องจุดจุดจุด นะคะ ต่อมานะคะ เขียนเ เว้นประมาณสองบรรทัดนะคะให้นักเรียน เขียน ประมาณยี่สิบบรรทัด นะคะยี่สิบบรรทัดนี้นะคะให้เขียนตั้งแต่คำนำเนื้อเรื่องและสรุปนะคะรวมแล้วต้องยี่สิบบรรทัดนักเรียนไม่ต้องนับนะคะตัว จำนวนบรรทัดของของ สมุดนะคะมี ยี่สิบห้า บรรทัด เพราะฉะนั้น วันที่เรื่อง ก็พอดีนะคะ แล้วก็เนื้อความก็สามย่อหน้า สามย่อหน้าขึ้นไปนะคะ ก็คือ ครบ ยี่สิบห้า บรรทัดหนึ่งหน้ากระดาษพอดีนะคะ ส่งในวันคาบเรียนที่มีการเรียนการสอน ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้คุณครูให้นักเรียนไปเขียนเรียงความนี้ส่งนะคะ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ก็ลำดับเหตุการณ์แล้วก็เขียนนะ ตั้งจุดมุ่งหมายว่าเขียนยังไง แล้วตั้งโครงเรื่อง แล้วก็เขียนเรียบเรียงตามโครงเรื่องที่เราวางไว้ แล้วก็ตรวจสอบคำผิดคำถูก แล้วก็ส่งให้ครูนะคะ ส่งวันจันทร์นะคะ ในส่วนของ หนึ่งทับห้า ส่งวันจันทร์ ในส่วนของ หนึ่งทับสาม ส่งวันอังคารนะคะ การเขียนหัวข้อเรื่องที่ครูให้เขียนคือ สถานที่ที่เรา ไปเที่ยวแล้วประทับใจ นะคะ โดยที่เราตั้งชื่อเรื่องเองใหม่ได้ เช่น พัทยา ทะเลแปรที่พัทยา หรือสวยสุดที่วังตะไคร้ หรือสวยสุดที่เชียงใหม่ ณ เชียงใหม่อะไรประมาณนี้ ให้ตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสมกับเรื่องที่คุณครูอ่าน ที่ที่ที่คุณครูจะ ที่นักเรียนทำนั่นแหละ แล้วคุณครูจะอ่านดูว่าชื่อเรื่องกับแบบเนื้อเรื่องมันสัมพันธภาพกันไหม มีความสัมพันธ์กันไหม มี มีเขาเรียกว่ามีจุดเด่นไหม ว่าหนูเขียนเรื่องอะไร และสุดท้ายมีสาระสำคัญอะไรบ้างเกี่ยวกับการไปเที่ยว นะคะ ไม่ใช่ไปแล้วนอน นอนแล้วกลับอะไรเงี้ยไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะคะ การบ้านย้ำอีกรอบค่ะ ใช้กระดาษในสมุดนะคะ ทำลงไปในสมุดหนึ่งหน้ากระดาษมี ยี่สิบห้า บรรทัดใช่ไหมคะ หลังจากที่สมบัติวรรณคดีไทยที่เราส่งไปแล้วนะคะ เรียนเปิดหน้าต่อมา ให้มันไปอยู่หน้า หน้าฝั่งข้างในนะคะ คุณครูไม่ได้หยิบสมุดมา หน้าฝั่งหลังไม่เอานะให้ หรือนักเรียนจะเขียน บรรทัดหน้าต่อมาก็ได้ แต่คุณครูอยากให้มันอยู่หน้าฝั่งที่เราเปิดมาแล้วเราเห็นนะคะ เนาะ ได้ไหมคะ นะคะ แล้วก็เขียนวันวันที่เดือนพศให้เรียบร้อย แล้วก็เขียน เอ่อเรื่องไว้นะคะ เขียน เอ่อเรียงความเรื่องไว้ อย่าเพิ่งตั้งชื่อเรื่องนะคะ จนกว่านักเรียนจะเขียนจบ จนกว่าจะเขียนเสร็จแล้วค่อยตั้งชื่อเรื่อง มันจะได้เหมาะสมจริงๆ แต่เรารู้แล้วว่าเราจะเขียนเรื่องอะไร เขียนเกี่ยวกับการไปเที่ยวใช่ไหม เพราะงั้นเราก็เขียนไปก่อนแล้วค่อยตั้งชื่อเรื่องทีหลังก็ได้ไม่สายนะคะ และนะเขียน ยี่สิบ บรรทัดตั้งแต่ บรรทัดคำนำถึงบรรทัดสรุป ยี่สิบ บรรทัดนั้นมันจะหนึ่งหน้ากระดาษพอดี จะเขียนมากกว่านั้นก็ได้ แต่จะเขียนน้อยกว่านั้นไม่ได้ นะคะ มีอะไรสอบถามไลน์กลุ่มนะคะ ไลน์ส่วนตัวค่อนข้างจะ มีคนส่งงานนะ สองสามร้อย แล้วมันอ่านไม่ไม่ทันจริงๆ มันอาจจะไม่เห็นข้อความที่เราส่งไป แต่ถ้าส่งไปในกลุ่มนะคะ มันมีคำว่ากลุ่มกับเพื่อนอะกลุ่มมันจะน้อยกว่าเพื่อน เพราะงั้นเวลาเข้าไปในกลุ่มคุณครูจะเห็นมากกว่านะคะ ไม่ต้องอายที่จะถามนะคะ นะคะ เพราะงั้นเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้เข้าสอนนะคะ ให้นักเรียน ดูสรุปการ เขียนเรียงความได้เลย ส่วนหนึ่งทับห้าเดี๋ยวครูเข้าวันเสาร์เข้าไปเข้าไปแป๊บเดียวนะคะ เข้าไปคาบห้าแป๊บเดียวแล้วให้เราดู แล้วก็จะสั่งงานในนั้นก่อนนะคะ โอเคนะคะ มีอะไรถามที่ไลน์กลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะลูก